สบายดีพี่น้องวันนี้แก้วชาแนลพาพี่น้องมากินต้มเส้นเด้อพี่น้องเด้อ เส้นก๋วยจั๊บยวนก๋วยจั๊บยวนอ่ามาจากลาวเด้อซื้อน้ำหมู ซื้อน้ำหมู เส้นบางไงเด้อพี่น้อง ต้มใส่อันกระดูกหมูใส่หมูยอกะ เครื่องปรุงก็มีอย่างไรบอกพริกป่นกับ หมกนาว น้ำปลา ว่าสิกินใส่กับกะปิจักหน่อย กะปิก็มีอะไรอย่าง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ซีมึงกันพี่น้อง อืม ใส่ใส่พริกไปจักหน่อย อันก๋วยจั๊บยวนนี่อันอยู่ลาวเขาเจ้ามากินเด้อ เขานิยมกินนั่น ล้างไว้จักหน่อย โอ้น้ำปลาน้ำปลาบางทีใส่มะนาวเลยมะนาวแล้วเนี่ย เส้นใหญ่เป็นใหญ่พี่น้อง นี่ ต้มบ่ต้องนานเด้อพี่น้องต้มเช้านาทีแต่ว่า วิธีเฮ็ดนั่นมีอีกคลิปหนึ่งวิธีเฮ็ด ถ้าผู้ใดสนใจก็ทักมาได้เด้อค่ะเด้อทักมาใต้คลิปได้อ่าหมูขายอยู่ ก๋วยจั๊บยวน ถุงถุงละแปดสิบบาท แซ่บอยู่ ใส่พริกคือเผ็ดไปนี่ เส้นใหญ่แห้ง มาเด้อค่ะ โอ้ย เส้นใหญ่คือกินยากเนาะ อืม อืม เส้นมันง่ายเลย อืม โอ้ย มันต้องใส่อัน เขา ไม่ตะเกียบบ่นี่ ธรรมดานี่มันต้องอัน พริกป่นนี่มันต้องอันเจียวใส่น้ำมันหมูก่อนใส่น้ำมันก่อน กระเทียมก็ต้องเจียวนี่บ่มีกระเทียมเจียวก็เลยกินจังซี่ เนี่ย อ้ายบักพริกมันเผ็ดเลย กินยากนะพี่น้องเอ้ยเส้นเนี่ย อ่ะพี่น้องก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิไปกินต่อหลังกล่องเด้อพี่น้องเด้ออ่าขอบคุณทุกคนที่อ่านกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจตลอดเด้อขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปกันเด้อค่ะ